ฉันอยู่นี่จ้ะ
เออ คุณแป้งครับ ปากเป็นอะไรครับแพ้อาหารทะเลเปล่าครับ
กลับมาแล้วเหรอจ๊ะ
อืม
ดาวเรือง
อืม
คืนนี้ไม่ต้องออกไปทำงานข้างนอกใช่ไหมจ๊ะ
คุณแป้งครับ หวัดลงคอเหรอครับไม่สบายป่ะครับ
เปล่าหรอกจ้ะ
อือฮึ
ตั้งแต่ฉันมีนายมาอยู่ใกล้ๆ ทุกอย่างฉันก็ดีไปหมดเลยจ้ะ
โอ้ดีๆนะคุณแป้งลงไปอีกนิดครับกำลังคันหลังอยู่เลยนี่ลงไปอีกนิดนึง ลงไปอีกนิดนึงอีกนิดนึงนิดเดียวเนี่ยกลางหลังกำลังคันเลยครับ นั่นแหละ โอ้ยสบายจังเลยอีกนิดนึงอีกนิดนึง น่ารักจังเลยคุณแป้งเนี่ย
ได้ชัดเจนจ้า
ครับ อุ้ย โทษครับ ครับคุณสุนกรเหรอครับครับผม เอ้ายังไม่ได้เหรอครับ ผมให้ messenger ไปส่งแล้วนะครับ อ๋อเหรอครับ ที่ผมนะฮะ มีเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมหาให้ก่อนนะครับถ้าเจอแล้วเดี๋ยวโทรไปบอกนะครับครับครับ โทษครับโทษครับ
งานยุ่งเหรอจ๊ะ
คุณแป้งไม่สบายป่ะครับหายากินดีไหมครับ
<coughs> ฉันสบายดีจ้า แต่ว่า เรื่องงานน่ะ เอาไว้ก่อนดีไหมจ๊ะ
ครับผมครับ อ๋อครับครับ อะไรนะครับ จะมารับที่บ้านผมเลยเหรอครับ อ๋อได้ครับงั้นเดี๋ยวผมรีบหาให้เลยนะครับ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 สวัสดีครับ ใจร้อนจังเลยนะคุณสุภกร อยู่ไหนล่ะ
ดาเลง งานยุ่งเหรอจ๊ะ ฉันว่า เอาไว้ทำงานทีหลังดีไหม
นี่โทษครับ ฮัลโหลครับ ฮะ มาถึงหน้าบ้านแล้วเหรอครับ อ๋อได้ครับผมเจอแบบแล้วครับเดี๋ยวเอาลงไปให้นะครับครับครับโอ้โหมาไวจังเลยขี่รถมาหรือว่าขี่บั้งไฟมาวะเนี่ยไวตั้งตัง เดี๋ยวมาได้แป๊บเดียว
Oh, darling แข่งเลย
จริงด้วยพี่แป้ง
เฮ้ยเป็ดเฮ้ย เข้ามาอยู่ในนี้ได้ยังไงทำอะไรอ่ะ
ก็ ปิ๊กแอบถ่ายวิดีโอส่งมาให้พ่อดูสิครับว่าก่อนที่หลานจะเกิดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นก่อน
เฮ้ยเป็ดเดี๋ยวเถอะ
ปิ๊กล้อเล่นพี่
ทะลึ่งนะ
แป๊บหนึ่งนะ
อะไร
นี่พี่ปิ๊กเอานี่มาให้ถ้าแผนห้อยอ่อยเหยื่อมันใช้ไม่ได้ผลนะก็เอาไม้เนี่ยตีหัวพี่เจนแล้วผลิตลูกเองเลยพี่
เป็นบ้าเหรอเล่นเลยไม่เข้าเรื่องเลยนะออกไปเลยปิ๊กไม่ต้องเลยออกไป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 ไม่ต้องเลยไป
เอา ขอให้โชคดีนะ
ออกไปแล้วไม่ต้องเข้ามาแล้วนะ โอ้ย
มิน่าวันนี้คุณแป้งดูแปลกๆที่แท้ก็มีแผนห้อยอ่อยเหยื่อนี่เอง ได้เลย เดี๋ยวจะแกล้งให้อ่อยซะให้เหนื่อยเลย
ให้เรียบร้อย